This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่แนะนำให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki ChannelX1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกมนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็จะอยู่ในค่ายของPG นั่นเองเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:25 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวยูกิจะใส่สัก bet เท่าไหร่ดีเดี๋ยว bet 5ไหม เดี๋ยว bet 10ดีกว่านะคะอ่ะจัดไปค่ะ ที่ bet 10นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนสำหรับเกมนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนาะมีใครไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ สนุกสนานกัน หรือเปล่านะคะ ซึ่งเมื่อวานยูกิก็ ไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์ไหนเลยนะทุกคน <laughs> อยู่ที่ห้องนะคะ เขาดาวคนเดียวที่ห้องนะคะ เหงาเหงาเนาะ ล่าสุดเหลือ260นะคะ ใส่ bet 10ไม่ไหวอะทุกคน มันหมดเร็วมาก เกมนี้มันมีscatter ด้วยนะทุกคน น่าจะแบบ เป็นเกมแบบรอลุ้นเข้าหน้าลายนะคะ ไม่มีฟีเจอร์อื่นเนาะนอกจาก scatter นะคะ มีใครเคยเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์กับยูกิได้นะคะทุกคน แล้วก็เกมไหนอยากให้ยูกิเล่นเกมไหนคอมเมนต์บอกยูกิได้นะคะ ล่าสุดเหลือ214แล้วนะคะ จะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้ชึบ ยังไม่มานะคะ เรียบร้อย เงียบกริบ ต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะคะทุกคน เอาจริงๆสล็อตอะถ้าแบบเรายิ่งกดแบบใจร้อนแบบบึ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 บอย่างเงี้ยโอกาสที่จะ เจ๊งเนี่ยสูงมากนะคะ อ่ะชึบ ทุกคน ดอกนี้เกือบเต็มหน้านะคะได้กระดิ่งเนาะ ล่าสุดเป็นรางวัล super mega นะคะทุกคนได้มา400กันเลยทีเดียวก็คือ <laughs> ได้กำไรแล้วก็คืนทุนด้วยนะคะคือปังมาก ล่าสุดตอนนี้ก็คือแบบ ได้กำไรมาแล้วแล้วก็เพิ่ม bet เลยนะคะใส่สัก bet 10นะคะ เดี๋ยวปั่นหมดเศษแล้วกันเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวหมดเศษนี้ก็น่าจะเลิกเล่นนะคะหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเนาะถ้าเกมมันยังแบบใจจ่ายอยู่ก็คงจะไปต่อนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าปั่นหมดเสร็จแล้วรู้สึกว่าเกมยังไม่จ่ายเกมมันเงียบไปเลยอย่างนี้ก็ไปต่อนะทุกคนเพราะว่าดูแล้ว น่าจะได้อยู่นะคะ แต่ถ้ามันเงียบไปเลยอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราปั่นแบบหมดเศษไปแล้วอย่างเงี้ย ก็ได้กำไร200นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ยูกิ ได้กำไรน้อยไปนะคะ ถ้า200อ่ะ <laughs> ล่าสุดความโลภเริ่มครอบงำนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ เผื่อได้นะคะเผื่อไปต่อแล้วมันได้เนาะ เห็นไหมมันยังได้อยู่นะคะทุกคน โป๊ะเชะได้อีก12ชึบชึบชึบ มาไหมเอ่ยยังเงียบอยู่นะคะ ปั่นต่ออีกสักนิดสักหน่อยเนาะ ก็ยูกิคิดว่าน่าจะไม่นิดไม่หน่อยแล้วแหละ <laughs> ปั่นต่อจนกว่ามันจะได้นะคะ ถ้าไม่ได้ก็เจ๊งนะคะมี2อย่างนะทุกคน ยังไง scatter ลงที่ bet 10หรือเปล่าจังหวะนี้เงียบกริบนะคะไม่ลงเนาะ ชึบ ดอกนี้ได้อีก44นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่กำไร100นะคะ เกมมันก็แบบ ได้ตาเสียตา <laughs> ได้แล้วก็เสียไปนะทุกคน ตอนนี้ ชึบชึบชึบ รอบนี้ยังไงเอ่ย อ่ะ ได้มาอีก6นะคะ ล่าสุดคือเหมือนเกมมันจะทยอยกินเราไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะทุกคน ยังไง scatter รอบนี้มาจริงหรือมาหลอก อ่ะ ช่องสุดท้ายว่าไงเอ่ย เงียบนะคะ ยังไม่มาเนาะ ล่าสุดก็คือจะกลับไปเท่าทุนอีกแล้วนะทุกคน เหลือเศษอยู่อีกแค่32นะคะ ได้เพิ่มมาอีก21เนาะ ก็นั่นแหละทุกคน คือเราเลือกที่จะมาต่อแล้วนะคะ เราก็ต้องไปให้สุดนะคะ ชึบชึบ ได้มาอีก13ชึบชึบ เงียบกริบเลยทุกคน ล่าสุดกลับมาเท่าทุนอีกแล้ว จะรอดไหมเอ่ย ได้กำไร200ไม่เอานะคะ แต่ก็นั่นแหละเนาะทุกคน คือแบบถึงแม้ว่าเราเลือกที่จะมาต่อเนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะ มันก็จะต้องแบบมีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดเหลือ200แล้วนะคะทุกคน ที่ทุน เห็นไหมเกมมันกินแบบไปทีละนิดนะคะ ชึบชึบ อ้าวทุกคนรอบนี้ scatter มาไหมเอ่ย ลงนะคะ scatter มานะคะทุกคน ก็ไม่รู้นะว่า scatter เกมนี้มันเป็นเหมือนยังไงอะทุกคน สัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็น Y แบบเหนียวหนึบใน อะไรอะทุกคน ก็คือ อ๋อ เราได้กระดิ่งเนาะ ถ้ากระดิ่งมันลง มันก็จะเป็นตัว Y ให้เรานะคะ เราก็ล็อก Y เอาไว้ให้อย่างนี้ ใช่ไหม เอ้า อ๋อ มันจะเป็น กระดิ่ง ถ้ากระดิ่งลงในช่องแบบ 2 3 4 5 เท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าลงช่องที่ 1 กับ 6 ก็คือ จะไม่เป็น Y ให้นะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือจะเป็น Y ให้แค่แถบสีม่วงนะคะ แถบสีแดงจะไม่ล็อก Y ให้ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนเป็น Y ให้ถ้ากระดิ่งลง โอ้โห ล่าสุดรอบสุดท้ายได้มา59นะคะ กระดิ่งไม่ลงเนาะ มาลงในช่วงท้ายๆนะคะ โอ้ ได้85นะคะ สำหรับ8 free game อ่ะ ไปต่อค่ะ ได้มา135นะคะ จบ free game กลับมาเท่าทุนอีกแล้วนะคะ อ่ะ ดอกนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย 80 นะคะ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวเพิ่ม bet นะคะทุกคน โอ้ 30 เลยเหรอ <laughs> เอาสัก 20 แล้วกันเนาะ 10 ก็พอ <laughs> เพราะว่าทีแรกนึกว่ายูกินึกว่ามันจะมี bet 15 เนาะ แต่ว่าคือแบบมันเด้งไป 20 แล้วก็ 30 เลยนะคะ เดี๋ยวใส่ bet 10 ลองดูก่อนเนาะ ขนาด bet 10 ยังไม่ค่อยเข้านะคะทุกคน มาละ1ชึบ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  ได้ตัว A อีกนะคะ รอบนี้ยังไง หมด ทุกคนไม่มีต่อเลย ไม่ได้ต่อ นึกว่าแบบจะกดแล้วเข้าทุกรอบอะไรอย่างงี้ ล่าสุดละ296นะคะ เกมมันจะแจกให้อีกหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ล่าสุดคือขึ้นลงอยู่แค่นี้ 30 ไปเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่ไหว เอ้า 72 ทุกคน แต่ก็นั่นแหละใส่ 20 ก็พอนะคะ ใส่ 30 เดี๋ยวมันจะเจ๊งเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ายูกิใส่ bet 10 น้องมันก็แบบขึ้นลงอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่ bet 20 ไปเลย เผื่อถ้ามันเข้ามันก็จะได้แบบบูมนะคะ แต่ถ้ามันไม่เข้าก็นั่นแหละนะคะทุกคน อย่างที่รู้ๆกันนะคะ เจ๊งนะคะ ล่าสุด <laughs> bet 20 คือไม่ลงเลย เอ้า ยังไง scatter เรียบร้อยค่ะทุกคน scatter ลงที่ bet 20 นะคะ จะปังขนาดไหนทุกคนรอบนี้อะ ได้อะไรเอ่ย ชึบชึบชึบ อ๋อ ได้อันนี้เป็นตัว Y นะคะ ก็ถ้ามันลงที่ช่องสีม่วงเนาะ มันก็จะล็อก Y ไว้ให้นะคะ รอบแรกก็ลงมาแล้ว1ตัวนะคะทุกคน ชึบชึบ เหลือแค่4รอบสุดท้ายทุกคน เอา Y มา2ตัวแล้ว มาอีก1เหลืออีก3รอบนะคะทุกคน โป๊ะเชะดอกนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย192นะคะ112ค่ะทุกคนดอกนี้รอบสุดท้ายยังไง ได้ไวเพิ่มอีก1ตัวเนาะ ชึบชึบชึบดอกนี้ได้240นะคะ ดอกสุดท้ายคือปังสุด ได้มา804นะคะทุกคน ว้าว จบฟรีเกมรวมทั้งหมดก็คือได้904นะคะทุกคนและก็ ยอดรวมทั้งหมดก็คือ 1,100 เนาะก็คือเท่ากับว่ายูกิได้กำไรมา800นะคะทุกคนและแน่นอนทุกคนยูกิคิดว่าน่าจะไม่ไปต่อนะคะก็คงจะต้อง ขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยละกันนะคะก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki ChannelX1 ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ